งานเข้าหมอบีค่ะโดนสอบเส้นเงินฮุบยอดบริจาคสร้างสถานปฏิบัติธรรม 50 ล้าน เปลี่ยนทำบ้านตัวเอง อึ้งหลวงพ่ออลงกตเพิ่งรู้ กำลังถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักเลยค่ะที่ก่อนหน้านี้ได้มีเพจดังออกมาแฉหมอแก้กรรมคนดังสร้างประวัติปลอมขึ้นมาหลอกแฟนคลับแถมอดีตเคยมีผู้เสียหายร้องเรียนทัวร์ต้มตุ๋นโดนหลอกซื้อทัวร์ไปประเทศญี่ปุ่นโดยมีหมอแก้กรรมคนนี้ร่วมทริปด้วยแต่แล้วก็ไม่ได้ไปมูลค่าความเสียหายจากทัวร์ต้มตุ๋นนี้4 ล้านกว่าบาทแถมมีเรื่องเงินพัวพันกับวัดดังอีกด้วยค่ะ ต่อมาทางด้านของอาจารย์ตินโพรักษาได้โพสต์ข้อความเดือดๆเป็นปริศนาว่าหมายถึงหมอดูคนไหนระบุว่า FC ทำใจดีๆเผื่อใจด้วยนะครับความศรัทธามีเส้นบางๆกั้นอยู่กับคำว่างมงายและแก๊สไลติ้งนอนไม่หลับถูกแล้วครับทำชั่วมาหลายปีได้เวลาชดใช้หนีไปไหนก็ไม่พ้นขอให้กรรมตามหลอกหลอนทีมงานทยอยลาออกแล้วครับไวจัง พออาจารย์ตินมาออกรายการโหนกระแสและพิธีกรได้ถามว่าพอจะบอกใบ้ได้ไหมว่าใครอาจารย์ก็บอกเป็นนัยว่าคนนี้ชอบอ้างว่าสื่อกับวิญญาณได้เกี่ยวข้องกับวัดดังที่ชอบช่วยเหลือคนทำให้ชาวโซเชียลค่ะก็พุ่งเป้าไปที่หมอบีทูตสื่อวิญญาณเจ้าของเพจ Facebook งมงายสไตล์หมอบีเป็นบุคคลที่คอยช่วยงานหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุซึ่งมีชื่อเสียงจากการสื่อสารกับวิญญาณและช่วยเหลือคนดังในเรื่องลี้ลับอีกทั้งช่วงที่แตงโมนิดาเสียชีวิตหมอบีได้เล่าถึงเรื่องนิทานเรื่องหนึ่งที่ทำเอาโซเชียลเชื่อกันเป็นอย่างมากว่าน่าจะเป็นจริงตามนั้น ด้านคุณมดดำคชาภาค่ะหนึ่งในคนสนิทของหมอบีได้เล่าว่าตั้งแต่มีข่าวก็พยายามติดต่อหมอบีรวมถึงคนรอบตัวแต่ติดต่อไม่ได้เลยไม่มีใครรับสายเลยซึ่งขณะที่กำลังพูดคุยกันในรายการอยู่ๆหมอบีก็โทรเข้ามาและได้พูดเพียงสั้นๆในรายการว่าตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลผ่าตัดนิ้วประเด็นที่อาจารย์ตินรวมถึงคนอื่นๆและเพจต่างๆพูดทั้งเรื่องทัวร์เรื่องเงินพระบาทน้ำพุเขาบอกว่าถ้ามีการเปิดเผยออกมาจะยิ่งกว่าวัดไร่ขิงอีกเพราะว่าเงินเนี่ยเป็นร้อยล้านและเรื่องการเป็นผู้วิเศษหมอบีอยากจะบอกอะไรบ้างกับเรื่องนี้ตอนแรกไม่คิดจะออกมาพูดเพราะมันไม่มีข้อมูลอะไรที่เกี่ยวกับผมเลยและก็ไม่คิดว่ามันเกี่ยวกับผมแต่ถ้าคิดว่ามันเกี่ยวกับผมก็จะตอบสั้นๆว่าเรื่องทัวร์ญี่ปุ่นทุกอย่างดำเนินคดีไปตามกฎหมายสูงสุดแล้วหมายออกแล้วเรียบร้อยทุกอย่างมีพยานหลักฐานครบหมดแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่ต้องสงสัย เรื่องวัดพระบาทน้ำพุก็ไม่เป็นปัญหาเดี๋ยวผมออกจากโรงพยาบาลและผมจะไปชี้แจงทุกประเด็นยังไงผมก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วมีหลักฐานทุกอย่างครบถ้วนสมบูรณ์หมดเรามีพยานหลักฐานทุกอย่างทำอะไรหลวงพ่อก็รับทราบหมดคิดว่าไม่มีปัญหาไม่มีการฉ้อโกงอะไรใดๆทั้งสิ้นเงินวัดไม่มีหายเป็นไปตามระบบระเบียบหลวงพ่อทุกอย่างตัวผมไม่ได้เข้าไปอยู่ในวัดพระบาทน้ำพุผมเป็นเพียงจิตอาสาทำงานให้หลวงพ่ออลงกตผมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับวัด กับคนที่คิดว่าคือเป็นผมก็แล้วแต่ใครจะคิดยังไงถ้าเราทำทุกอย่างถูกต้องตามกระบวนการทั้งหมดมีหลักฐานไม่มีการฉ้อโกงใดๆทั้งสิ้นผมทำทุกอย่างด้วยความถูกต้องบริสุทธิ์ใจทั้งหมดเดี๋ยวออกจากโรงพยาบาลแล้วผมค่อยไปแถลงอีกทีแล้วกัน ในขณะที่ฝั่งหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุให้สัมภาษณ์ช่อง 8 ยืนยันว่ามีคำสั่งห้ามหมอบีใช้ชื่อวัดในการเปิดบัญชีรับบริจาคอย่างเด็ดขาด เดิมทีหมอบีมีการมาขออนุญาตเปิดบัญชีเพื่อจะไปหาเงินบริจาคแล้วนำมามอบให้วัด แต่หลังจากที่มีคนมาร้องเรียนหลวงพ่ออลงกตจึงมีคำสั่งห้ามหมอบีดำเนินการใดๆโดยใช้ชื่อวัดใช้ชื่อมูลนิธิหรือว่าแม้แต่เรื่องหลวงพ่อไปทำการเปิดรับบริจาค จนเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมโลกโซเชียลก็วิจารณ์เดือดอีกครั้งเมื่อในทวิตเตอร์มีการติดแฮชแท็กหมอบีทูตสื่อวิญญาณแชร์วีรกรรมต่างๆของหมอบีที่เคยบอกว่าไปปราบผีที่ต่างประเทศแต่มีหลักฐานว่าเป็นวิลล่าที่พักในประเทศลาวรวมทั้งมีการวิเคราะห์ว่าเวลาที่เขาทายอะไรแม่นๆเกี่ยวกับเรื่องคนดังในกรณีเรื่องลี้ลับเขามีทีมงานสืบหาข้อมูลมาก่อนแล้ว ด้านเพจ Facebook แชร์วีรกรรมหมอบีก็โพสต์ข้อความสั้นๆว่าวงการพระนักการเมืองหมอดูอะไรที่เราไม่ได้เห็นก็จะได้เห็น และอย่างที่ทราบกันทั่วว่าหมอบีคอยช่วยเหลืองานหลวงพ่ออลงกตครั้งหนึ่งมีคนถามหมอบีว่าทำไมถึงมาช่วยงานหลวงพ่อหมอบีตอบว่าผมไม่ได้มาช่วยงานแต่หลวงพ่อต่างหากที่เมตตาช่วยผมให้ได้มาช่วยงานส่วนทางด้านคุณพุทธอภิวรรณค่ะผู้ประกาศข่าวชื่อดังได้ออกมาเปิดเผยว่าหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีออกมายืนยันแล้วว่ามีคำสั่งห้ามหมอบีทูตสื่อวิญญาณใช้ชื่อวัดในการเปิดบัญชีรับบริจาคอย่างเด็ดขาด ซึ่งก่อนหน้านี้หมอบีมีการมาขออนุญาตในการเปิดบัญชีเพื่อจะไปหาเงินบริจาคแล้วนำมามอบให้วัดแต่หลังจากนั้นมีคนร้องเรียนหลวงพ่ออลงกตเข้ามาจึงมีคำสั่งห้ามหมอบีดำเนินการใดๆห้ามใช้ชื่อวัดใช้ชื่อมูลนิธิหรือแม้แต่ชื่อของหลวงพ่อในการเปิดรับบริจาค ด้านอดีตเลขาของหมอบีให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวว่าเรื่องบัญชีต่างๆหมอบีเป็นผู้ที่มีสิทธิ์ในการเบิกและก่อนหน้านี้มีการเบิกเงินออกมาจริงๆหลักเงินหลักล้านแต่ยืนยันว่าได้นำเงินนั้นไปมอบให้กับวัด ขณะนี้ยังคงต้องให้ความเป็นธรรมหมอบีและคณะทีมงานว่าข้อเท็จจริงเกิดอะไรขึ้นส่วนเรื่องหมอบีป่วยคนใกล้ชิดหมอบียืนยันว่าหมอบีป่วยจริงไม่ได้แกล้งป่วยตามที่เกิดกระแสข่าวลือแต่อย่างใดเจ้าตัวยืนยันว่าหากหายป่วยดีแล้วจะมีการแถลงข่าวตอบทุกข้อสงสัย ส่วนในรายการโหนกระแสวันที่ 6 สิงหาคมตอนหนึ่งของรายการทนายเกิดผลกล่าวว่าได้คุยกับหลวงพ่ออลงกตวัดพระบาทน้ำพุและผมเป็นทนายความของวัดมีประเด็นนี้ได้สอบถามที่มาที่ไปและข้อกรหาที่มีเข้ามาถามหมดท่านเล่าให้ฟังคุยเบื้องต้นมี2เรื่องที่สอบถามท่าน 1 เรื่องคนอ้างว่าหมอบีไประดมทุนมีส่วนแบ่งกับทางวัดจริงไหมหลวงพ่อบอกว่าไม่มีเหตุเรื่องนี้เคยเกิดมีข่าวลือแบบนี้เรื่องวัด30กรรมการ70หลวงพ่อบอกไม่มีหนุ่มกรรชัยถามว่าหมอบีรับบริจาคแล้วเบิกเงินสดไปให้หลวงพ่อทำไมไม่โอนแล้วเงินให้ครบหรือเปล่าทนายเกิดผลกล่าวว่าเรื่องนี้ผมก็ได้ถามโดยหมอบีเข้ามากราบหลวงพ่อบอกเป็นจิตอาสาหาทุนช่วยวัดเมื่อหลายปีก่อนเริ่มตั้งแต่ขายของเอาเงินถวายวัดโครงการต่างๆอ้างว่าเอามาถวายวัดทำรายงานมาด้วยแต่หลวงพ่อไม่เคยตรวจสอบเขาบอกได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นไม่ได้ตรวจสอบว่าเขาได้มาเท่าไหร่ เริ่มมีข้อสังเกตเลขาหมอบีมาสอบถามว่าหลวงพ่อได้เงินครบไหมเขาเป็นคนไปเบิกเงินมา 2.3 ล้านเขาถ่ายคลิปไว้แล้วหมอบีเอามาให้2 ล้านแล้ว300,000ไปไหนหลวงพ่อก็เริ่มสังเกตพอตอนไปรับบริจาคเขามีทีมของเขาไปหลวงพ่อไม่รู้ก็เริ่มมีปัญหาคนใกล้ชิดหมอบีมาสอบถามหลวงพ่อก็เลยเริ่มสงสัย หมอบีเคยคุยกับหลวงพ่อแล้วหลวงพ่อรู้มา 2-3 เดือนกองปราบเคยลงไปหลวงพ่อเรียกหมอบีไปคุยกองปราบอยากให้หลวงพ่อดำเนินคดีหมอบีด้วยผมก็ไม่รู้เรื่องถามหลวงพ่อทำไมไม่ดำเนินคดีหลวงพ่อเมตตาบอกว่าเขาสำนึกผิดหลวงพ่อบอกกับผมว่าหมอบีสำนึกผิดหลวงพ่อไม่ได้บอกว่าเขายักยอกแต่พูดทำนองบกพร่องผิดพลาดรู้เท่าไม่ถึงการเขาไม่ได้พูดว่าเขายักยอกหลวงพ่อก็ไม่ได้ปรักปรำเขายอมรับว่าเอาเงินไปซื้อของส่วนตัวแม้กระทั่งบ้านหลังใหญ่ 40-50 ล้านเป็นเรื่องที่เขาขออนุญาตหลวงพ่อไว้เขาขอเปิดรับบริจาคเพื่อไปสร้างสถานปฏิบัติธรรมแต่ภายหลังมันไม่ใช่สถานปฏิบัติธรรมกลายเป็นว่าบ้านเขาตรงนี้หลวงพ่อยังรอประชุมกับผมอยู่แต่บางเรื่องที่ชัดเจนมากหลวงพ่อก็ตอบไม่ได้สร้อยแหวนเงินทองหรือกระเป๋าที่เป็นข่าวหลวงพ่อตอบไม่ได้ไม่รู้เอาเงินตรงไหนไปซื้อแต่บ้านเขายอมรับว่าเขาขออนุญาตหลวงพ่อแล้วหลวงพ่ออนุญาตเองว่าจะสร้างสถานปฏิบัติธรรมตอนนี้หลวงพ่อท่านเรียกผมหารือท่านมอบหมายให้ผมดำเนินการทางกฎหมายต่อไป อย่างไรก็ตามความคืบหน้าตอนนี้พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางหรือบิ๊กเต่าบอกว่าจากการตรวจสอบพบว่ามีการร้องเรียนมาที่กองกำกับการ1ของกองบังคับการปราบปรามเรื่องหมอดูคนหนึ่งได้มีการพูดคุยและกำลังตรวจสอบข้อเท็จจริงเรื่องที่มีการแอบอ้างเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งและเกี่ยวข้องกับเงินอยู่ระหว่างการตรวจสอบและต้องดูว่าหากนำเงินไปให้เจ้าอาวาสจริงเจ้าอาวาสวัดดังกล่าวนำเงินไปทำอะไรในส่วนศูนย์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาระบุว่าตอนนี้มี 200 กว่าเรื่องที่มีการแจ้งเข้ามาได้มีการส่งเรื่องไปแล้วของกองบังคับการปราบปรามรับไว้ทั้งหมด 30 เรื่องส่วนเป็นคดีอะไรนั้นอยู่ระหว่างการตรวจสอบ ส่วนที่นักวิชาการคนหนึ่งบอกว่าอาจจะเข้าข่ายการฉ้อโกงบิ๊กเต่าบอกว่าคิดว่าอาจจะเข้าข่ายฉ้อโกงแต่ขอดูก่อนว่านำเอาเงินไปให้พระแล้วพระเอาไปทำอะไรในส่วนของการเปิดบัญชีเป็นชื่อวัดเพื่อรับบริจาคแต่กรรมสิทธิ์ในการเบิกเงินทำได้แค่คนเดียวสามารถทำได้หรือไม่ ตำรวจบอกว่าไม่สามารถทำได้การเอาชื่อวัดไปใช้ก็ต้องเอาไปให้วัดเพราะถือว่าเป็นบัญชีของวัดและในการเปิดบัญชีที่เป็นชื่อวัดจะต้องมีกรรมการวัดและมีเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องไม่สามารถทำได้แค่บุคคลเดียวและทุกอย่างต้องเข้าระบบวัด ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะว่าเรื่องราวจะลงเอยอย่างไรแต่ตอนนี้หมอบีค่ะยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่นะคะต้องให้โอกาสเจ้าตัวได้ชี้แจงข้อเท็จจริงตามหลักฐานที่สังคมเคลือบแคลงกันก่อนเชื่อว่าอีกไม่นานจะมีบทสรุปค่ะว่าหมอบีเนี่ยทำผิดจริงหรือไม่แล้วที่ผ่านมาที่บอกว่าสื่อกับวิญญาณได้นั้นเป็นของจริงหรือว่าจกตาประชาชนค่ะ